สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ยังไงแอดรบกวนฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อนๆคงจำดราม่าองุ่นไซมัสคัทจากจีนได้นะครับ ที่มีข่าวว่าเจอสารปนเปื้อนเนาะ เออชนิดที่ว่าถ้าแดกแล้วอะเราจะได้รับบัตรคิวไปพบยมบาลเร็วขึ้นอะอย่างไม่ต้องนัดหมายเลยครับ คือเร็วมากองุ่นบ้าอะไรอะซื้อมาวางไว้เฉยๆ ไม่เข้าตู้เย็นเจ็ดวันยังไม่เน่าเลยครับเออใครกล้ากินก็ กินกันไปก่อนเลยครับ ส่วนแอดขอบายก่อนเนาะ <laughs> ซึ่งดราม่าเนี้ยมันก็เกิดที่เมืองไทยเรานี่แหละเนาะถ้าใครจำข่าวได้นะที่รู้สึกว่าไอ้องุ่นที่แสนแพงเนี่ยทำไมมันสดขนาดนั้นทำไมมันสดขนาดนี้เลยจับตรวจสารปนเปื้อนซะหน่อยเนาะซึ่งผลมันออกมาก็เอออกอีแป้นจะแตกอะ <laughs> เออ คือเกินมาตรเขาเรียกสารปนเปื้อนเกินมาตรฐานทุกอันเลย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารัฐบาลทำไทยทำอะไรอยู่เนาะถึงปล่อยให้มันเข้ามาได้ จากองุ่นไฮโซลูกคุณหนูก็กลายเป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรอะตอนนั้นนะแม้แต่คนจนก็ไม่กินนะครับ เอามาเลหลังขายสิบบาทห้าสิบบาทคนยังเมินเลย ซึ่งหลังที่จากที่มีดราม่าที่ไทยเนาะเพื่อนบ้านอย่างเราอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ก็ออกมาตื่นเต้นกันยกใหญ่เลย คือจับตรวจมั่ง ผลก็ออกมาเหมือนเดิมครับอกอีแป้นจะแตกเหมือนเดิม คือชาวสิงคโปร์มาเลคือต้องออกมาเต้นระบำมาเลมาเลทะเลทะเลกันสองประเทศเพราะว่าค่าสารเคมีปนเปื้อนอ่ะมันก็สูงลิ่วระดับยอดเขาเอเวอเรสต์เหมือนไทยเหมือนกัน รัฐบาลทั้งสองประเทศเขาก็เลยต้องออกมาเตือนผู้บริโภคในประเทศของเขาว่า ถ้ามึงจะแดกก็แดกได้นะ แต่ถ้าตายกูไม่รับผิดชอบนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ จนผู้นำเข้าของมาเลกับ สิงคโปร์อ่ะเขาก็ไม่กล้านำเข้ามาขายอีก เออ แอนก็นึกว่าตอนนั้นก็คิดว่าดราม่าก็น่าจะจบแล้วนะ เพราะมันก็ดราม่าผ่านไปเดือนแล้ว ตอนนี้คนก็แทบจะไม่มีใครกินกันแล้วนะครับไอ้องุ่นเนี้ยก็คิดว่าเออคงจบไปแล้ว แต่ดราม่านั้นไม่จบครับ ล่าสุดมันลามไปถึงหมู่เกาะลับแลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนชาวหมู่เกาะชาวอินโดนีเซียเขาเรียกต้องออกมาซูฮกอ่าซูฮกซูฮกขอบอกขอบใจคนไทยที่มาช่วยเบิกเนตรให้เขานะครับ โดยที่รัฐบาล อินโดไม่ทำอะไรอะไรเลย แบบรัฐบาลไทยเด๊ะๆเลยอะไรเงี้ยเออเพื่อนบ้านกันเนาะนิสัยของใกล้กันเงี้ยเออรัฐบาลเหมือนกันนิสัยใกล้กันเลยไม่ทำอะไร คือเอกชนอินโดเขาก็ออกมาตรวจสอบก็ตามคาดอ่ะต้องออกมาเต้นระบำชาวเกาะกันนะเพราะว่าเจอสารปนเปื้อนสูงปรี๊ดเหมือนกัน จนทำให้องุ่นไฮโซลูกคุณหนูจากจีนก็ราคาตกต่ำแบบเดียวกับที่ไทยมาเลเซียสิงคโปร์เด๊ะๆเลยครับ ตอนนี้ที่อินโดก็เกิดคำถามในโซเชียลมากมายนะคนอินโดเขาก็ถามว่าทำไมทางการอินโดไม่ไม่ออกมาเตือนหาเหวอะไรเลยมึงนิ่งมากนึกว่าหลับอยู่ทำไมชาวอินโดนีเซียต้องมาฟังคำเตือนจากประเทศไทยแทนด้วยอะไรเงี้ยโอเค ข่าวก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคเราลองมารับฟังความเห็นของชาวอินโดนีเซียกันดูนะครับ ว่าหลังจากที่เขา รู้ความจริงแล้วว่าอีองุ่นไซมัสคัทเนี่ยไม่ได้เป็นลูกคุณหนูอีกต่อไปมันก็เป็นลูกคุณหนูนะจะเป็นลูกคุณหนูที่เคลือบด้วยยาพิษนะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ความเห็นแรกนะครับ เขาบอกไว้ว่าข่าวองุ่นไซมัสคัทพบสารเคมีตกค้างดังมากในโซเชียล แต่ทำไมรัฐบาลอินโดนีเซียไม่ทำอะไรเลย ไม่เห็นเหมือนในประเทศไทยที่ออกมาแจ้งเตือนประชาชนของเขา ประเทศไทยก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะครับ รัฐมนตรีบางคนยังบอกว่าล้างๆน้ำไปเหอะ เดี๋ยวก็แดกได้อยู่เลย แอบจำได้อยู่นะตอนนั้น ความเห็นถัดไปนะครับ ถ้าคนอินโดนีเซียพูดผมไม่เชื่อหรอก ผมเชื่อคนไทยมากกว่า ขอบคุณมากครับ ความเห็นถัดไปนะครับ ประเทศอินโดนีเซียไม่มีการตรวจสอบสารปนเปื้อนเลยเหรอ ถึงว่าล่ะทำไมองุ่นไซมัสคัทมีขายกระจายทั่วอินโดนีเซีย ทั้งในตลาดสดและซูเปอร์มาร์เก็ต ผมเองก็ซื้อกินเหมือนกัน ต้องรอให้ประเทศไทยบอกก่อนเหรอ ถึงจะรู้ว่ามันอันตราย ความเห็นถัดไปนะครับ ในประเทศไทยตรวจพบสารอันตรายที่โอนิ <coughs> โทษทีนะครับ ที่อินโดนีเซียเจ้าหน้าที่แค่เปิดกล่องพลิกองุ่นไปมา แล้วก็บอกว่าปลอดภัยกินได้ไม่มีปัญหา ความเห็นถัดไปนะครับ อินโดนีเซียตรวจไม่พบสารเคมีตกค้าง เพราะผู้นำเข้าน่าจะให้สินบนหรือเปล่า ในขณะที่ประเทศไทยพวกเขาตรวจสอบอย่างเคร่งครัด เพื่อสุขภาพของประชาชน และก็เพื่อปกป้องสินค้าเกษตรของตัวเอง ความเห็นถัดไปนะครับ ไทยตรวจอย่างละเอียดเพื่อปกป้อง อ่าโทษทีนะครับ เพื่อช่วยปกป้องเกษตรกรในท้องถิ่นของพวกเขา เนื่องจากประเทศไทยมีการปลูกองุ่นเป็นจำนวนมาก ความเห็นถัดไปนะครับ ฉันเพิ่งเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูก ถูกจนน่าสงสัย ที่สิงคโปร์ขายแค่กองละสองดอลลาร์สิงคโปร์เท่านั้น ความเห็นถัดไปนะครับ รัฐบาลอินโดทำอะไรอยู่ ทำไมปล่อยให้ประชาชนต้องฟังคำเตือนจากประเทศอื่นอย่างประเทศไทย ทั้งๆที่องุ่นไซมัสคัทก็มีวางขายเยอะแยะในอินโดนีเซีย ความเห็นถัดไปนะครับ งานวิจัยไทยเน้นป้องกัน เน้นการเตือนภัย งานวิจัยบ้านเราต้องรอให้มีคนตายก่อนค่อยออกมาเตือน ความเห็นถัดไปนะครับ อย่าไว้ใจหน่วยงานภาครัฐอินโดนีเซียเลย เชื่อทางการไทยดีกว่า สิ่งที่พวกเขาพูดคนไทยพูดน่าเชื่อถือกว่ามาก ความเห็นถัดไปนะครับ ถึงว่าองุ่นไซมัสคัทตอนนี้ถูกลงมาก มีวางขายทั่วไปในอินโดนีเซีย ความเห็นถัดไปนะครับ นี่ใช่องุ่นที่กำลังมีโปรโมชั่นและราคาถูกมากๆในอินโดมาเลตใช่หรือไม่ อินโดมาเลตนี่เป็นห้างที่อินโดนะครับ เหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายอารมณ์ประมาณท็อปอะไรประมาณนั้นนะครับ ความเห็นถัดไปนะครับ เพิ่งจะมาเข้าใจทำไมราคาองุ่นถูกลงเยอะมาก เพราะประเทศไทยห้ามนำเข้าองุ่นไซมัสคัทจากจีนนี่เอง ความเห็นถัดไปนะครับ รัฐบาลอินโดอยู่ไหน ประเทศไทยออกข่าวเตือนแก่ประชาชน แต่รัฐบาลอินโดไม่เห็นทำงานเลย ความเห็นต่อไปนะครับ ต้องรอให้มีคนตายก่อนใช่ไหม ถึงค่อยคิดจะแก้ไขกัน ทั้งๆที่เพื่อนบ้านก็ตรวจสารเคมีตกค้างจำนวนมาก และแจ้งข้อมูลให้เรารู้แล้ว โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับความเห็นบางส่วนของชาวอินโดนีเซียเนาะ สำหรับแอดจะบอกอยากจะบอกฝากกลับชาวอินโดว่ารัฐบาลไทยก็ไม่ต่างจากรัฐบาลอินโดนีเซียหรอกครับ <laughs> รัฐมนตรีไทยบางคนตอนนั้นยังมาบอกอยู่เลยว่าเอ้ยล้างล้างน้ำหลายๆรอบเดี๋ยวก็แดกได้เองแหละอยู่เลย ตลกอ่ะ เออองค์กรที่มาตรวจก็ไม่ใช่ภาครัฐนะครับ เป็นองค์กรเอกชนในไทยด้วยนะเออเราอาเซียนเหมือนกันนะเนาะเออภาครัฐทำตัวเหมือนกันทุกประเทศอ่ะเหมือนกันเดะ กลัวจีนหัวหดไม่กล้าทำอะไรขนาดนั้นหรอกครับโอเควันนี้แอดไปแล้วนะครับยังไงแอดรบกวนฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ